เหล่านักแสดงจากทางช่อง 3 ได้ไปแจกลายเซ็นบนปฏิทินปี 2560 ที่ห้างเทสโก้โลตัสสาขาบางใหญ่ค่ะ นำโดยป๋อณัฐวุฒิ เจมส์จิรายุ อเล็กธีรเดช บอยปกรณ์ และวาวานิชารี แฟนๆ ก็ให้การต้อนรับกันอย่างมากมายค่ะ ด้านนักแสดงเองก็บอกว่าดีใจ เพราะว่านานๆ ที่จะได้เจอแฟนๆ แล้วก็ยินดีที่จะส่งมอบความรักผ่านปฏิทินดาราปี 2560 เห็นบอกว่าโอ้โหมีแจกลายเซ็นกันมากมายเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าทุกคนก็เต็มใจแล้วก็ยินดีไม่บ่นเลยนะคะ ที่จะมอบความรักให้กับแฟนๆ
อันนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เป็นปฏิทินที่สวยมากครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเนี่ยก็รีบจับจองเพราะว่าเป็นปฏิทินอีกปีหนึ่งที่แนวใหม่สวยกุ้งกิ้งปุ้งฟิ้งมากๆครับผม
ครับผม
ยังมีอีก 3 วัน
ก็ ถูกต้องครับผมครั้งต่อไปก็คือวันที่
ยังมีอีก 3 วัน
7 ธันวาคมนี้ครับผมที่โลตัสสาขาพระราม 4 ตรงข้างๆช่อง 3 มาลีนนท์เลย วันนั้นก็มีดารามาเพียบเลยครับผมฮะก็ยังไง
บอกวันนั้นไปเป็น10
ถูกต้องครับผม ก็ยังไงใครที่พลาดวันไหนไปไม่ต้องเสียใจนะฮะ ยังมีอีก 3 วันที่ให้ทุกคนได้มาร่วมกิจกรรมนะฮะ รับลายเซ็นจากดาราช่อง 3 ครับผมก็ เชิญชวนครับผม
ค่ะวันที่ 7 ธันวาคมนี้นะคะ ก็มีนักแสดงที่จะมาแจกลายเซ็นที่เทสโก้โลตัสสาขาพระราม 4 นะคะ เจมส์มา มิวนิษฐา แต้วณฐพร เต้ยจรินพร อเล็กซ์เรนเดล โป๊ปธนวัฒน์ หลุยส์สกอต เกรทวรินทร์ มิ้นท์ชลิดา เพื่อนคณิน และน้องนายณภัทรค่ะ เวลา 11 นาฬิกาจนถึงบ่ายโมงนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะก็เป็นวันแรกนะคะที่ได้มีการจำหน่ายปฏิทินดาราปี 2560 พร้อมกันทั่วประเทศที่เทสโก้โลตัส ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ